สวัสดีทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไกด์ Abyss เวอร์ชัน2.2 นะครับสำหรับชั้น 12 รวมไปถึง build ตัวละครที่ผมใช้เค Abyss ในรอบนี้ ถ้าใครสนใจชั้น 11 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนแล้วก็ทางใต้คลิปนี้นะครับสำหรับชั้น 12 รอบนี้ก็ไม่มี debuff อะไรเหมือนรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทีมเดียวอาจจะไม่สามารถพาคุณผ่าน 9 ดาวในรอบเดียวนะครับ ถ้าใครมีปัญหาก็ลองปรับทีมให้เหมาะสมในทีละห้องนะครับ ส่วนแต่ละชั้นจะเป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันได้เลยครับ เมียว เริ่มต้นกันที่ครึ่งแรกของห้อง 1 ชั้น 12 นะครับ ห้องนี้ศัตรูจะได้ buff เกราะธาตุไฟในทุก 15 วินะครับ โดยเกราะธาตุไฟเนี่ยจะทำให้ศัตรูถึกขึ้นแล้วก็กัน knockback ด้วย ที่การจัดการกับเกราะธาตุไฟนี้ก็คือการใช้ Elemental React ต่างๆ เพื่อทำให้เกราะมันหายไปนะครับ ส่วนศัตรูจะแบ่งเป็น 2 wave wave แรกจะเป็นสามสหายโนบุชิก็คือมีตัวปลาประทัดตัวหน้าไม้ไฟฟ้า แล้วก็มีตัวธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย ส่วน wave ที่2ก็จะเป็น Fatui Agent 3ตัวครับ ทั้ง2 wave มีวิธีการต่อสู้คล้ายๆกันครับ ก็คือล่อทุกตัวให้อยู่ด้วยกันแล้วก็จัดการ burst ทีเดียวทั้ง 3 ตัวเลย โดยที่ wave แรกนะครับก็ไปหาตัวประทัดก่อนถ้าคุณกลัวมันหนีนะครับ ส่วน wave ที่ 2 ก็ระวังเรื่องร่างแยกของ Fatui Agent นะครับ ถ้ามันปล่อยร่างแยกไว้เยอะๆ Fatui Agent มันจะใช้ท่าใหญ่ได้ ซึ่งคุณไม่อยากเห็นมันหรอกนะว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมจัดการร่างแยกด้วยล่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับครึ่งแรกของห้องที่ 1
兵糧のようにうなれ。よっ。よっ。それ。
ไม่โดนหมดแน่นอน
見切りました。無我の境地。
คำถามคือโดนหรือเปล่า <laughs> ด้วย ห้องแรกไม่ค่อยมีอะไรมั้ง ง่ายๆอยู่
裁きの怒り、粉々よ。
ในส่วนครึ่งหลังครับจะแบ่งเป็น2 wave ซึ่งทั้ง2 wave จะคล้ายๆกันนะครับก็คือ1 Geo Abyss พร้อมกับ3 Hydro Mimic โดยที่ครึ่งแรกจะเป็น Geo Abyss สายฟ้านะครับพร้อมกับ Hydro Mimic หมูส่วนครึ่งหลังจะเป็น Geo Abyss น้ำแข็งพร้อมกับ Hydro Mimic กระรอกนะครับท่านี้ผมแนะนำให้เอาตัว Pyro มาตีเลยเพราะว่าทุกตัวของห้องเนี่ยจะแพ้ธาตุไฟหนักมากโดยเฉพาะตัวหมูกับตัวกระรอกนะครับเพราะว่า Hydro Mimic 2สายพันธุ์นี้จะโดนธาตุไฟแรงขึ้นเป็นพิเศษเลยแล้วก็พยายามอย่าให้พวก Hydro Mimic อยู่เฉยๆนะครับเพราะมันจะ heal ตัวเองได้ถ้าทีมคุณยัง AOE ไม่ดีเท่าไหร่ให้รีบจัดการ Hydro Mimic ก่อนเลยแต่ถ้าดีแล้วก็โฟกัสที่ Geo Abyss เลยนั่นแหละ แล้วก็รอให้พวกนี้มาหาเรานะครับ ส่วน Geo Abyss นะครับ ถ้าแต่ละท่าจะ iframe ค่อนข้างง่าย พยายาม iframe ให้ได้นะครับ iframe ก็กด dash หรือกด ulti นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นไปได้พยายามให้มีเกราะไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่มันพุ่งชนใส่เราอะแล้วถ้าเรามีเกราะอยู่อะ Geo Abyss จะหงายหลังให้เราตีฟรีๆเลย Geo Abyss ธาตุสายฟ้านะครับจะมีลูกบอลไฟฟ้าออกมาตัวน้ำแข็งนะครับจะมีกับดักน้ำแข็งที่พื้น แค่อย่าไปโดนก็คือโอเคแล้ว ที่เหลือก็แค่ burst ให้ถูกจังหวะจากการให้โดนไม่ก่อนแล้วก็หลบการโจมตีของ Geo Abyss ให้ดีก็เรียบร้อยครับสำหรับห้องแรกของ Abyss ชั้น 12 เวอร์ชันนี้
料理の時間だよ。7号式モジュール。吸引テスト開始。いざ。
โอ้เชียว้าวอีกเวรกรรม
クオパー火よ。
燃えろ。いざ勝負。風の神。
ทันไหมนี่ ทันแล้วแหละ
6308。
คำถามคือมี energy หรือเปล่านะฮะ แย่ ส่วนห้องที่ 2 ครึ่งแรกนะครับ จะเริ่มด้วยมากุเกงกิเจ้าเดิมเราเจอมาหลายรอบแล้วมากุเกงกินะครับจะมี roleplay อยู่ 10 วิเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวไหนต้องเก็บ stack หรือว่าต้องเก็บ energy ใหม่ ช่วงนี้ก็เก็บให้พร้อมเลยนะครับ fight ของมากุเกงกิจะแบ่งเป็น2 phase นะครับตามหลอดเลือดของมากุเกงกิ phase แรกจะอยู่แค่1ใน 4 ของหลอดเลือด phase นี้มากุเกงกิจะไม่ทำอะไรมากก็แค่ปล่อยหน้ากากใส่หรือไม่ก็ฟันไป ซึ่งจะไม่ค่อยมีอะไรมากก็หลบกันง่ายอยู่แล้วตีไปจนถึง1ใน 4 ของหลอดเลือดของมากุเกงกิครับก็จะเริ่มขึ้นที่ phase ที่ 2 โดย phase ที่ 2 มากุเกงกิจะเริ่มด้วยการสร้างดาบใหม่ขึ้นมา แล้วปักลงไปที่พื้น จากนั้นจะใช้ท่าต่ออีกหนึ่งท่า พอใช้ท่าที่2เสร็จมันจะ dash ถอยหลังไปนะครับอย่าเพิ่งเผลอ burst ไปล่ะถ้าเป็นไปได้ก็ให้มาโกเกงกิหันหลังเข้าหากำแพงนะครับมันจะได้หนีไปไม่ไกลมาก แต่ก็ iframe ดีนะครับถ้าจะใช้วิธีนี้ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะวนๆไปเรื่อยๆ iframe ดีๆ ถ้า iframe ด้วยการ dash ไม่ได้ก็ใช้ ulti iframe เอานะครับการให้เสร็จก็เรียบร้อยครับสำหรับครึ่งแรกของห้องที่ 2 สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ dash นี้ฉันรู้นะ
目には目を。
อ่ะ
裁きの雷、無我の境地。許さない。震えなさい。粉々よ。走行の恩。砕け散れ。稲光。
ส่วนครึ่งหลังนะครับจะแบ่งเป็น2 wave wave แรกจะเป็นซีซีเมตน้ำแข็งที่มีออร่าแล้วก็2 Treasure Hoarder ปาขวดน้ำนะครับออร่าของซีซีเมตน้ำแข็งก็คือออร่ากรงเล็บน้ำแข็งนะครับซึ่งจะโผล่มาจับเราถ้าเป็นไปได้ก็หลบดีๆนะส่วน wave ที่2จะเป็นฟาทุยมิโลไมเดนที่มีออร่าเหมือนกันและมี Treasure Hoarder 3 ตัว ซึ่งเป็นตัวปาขวดไฟฟ้า ขวดไฟแล้วก็ขวดน้ำแข็งออร่าของมิโลไมเดนจะเป็นออร่าฟองน้ำนะครับก็พยายามอย่าไปโดนนะมันจะเกิดมารอบๆเรา4อัน2 wave นี้มีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันคือตัวปาขวดนะครับหาจังหวะดีๆให้มันอยู่ด้วยกันแล้วรีบๆเคลียร์นะพวกปาขวดเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เลย ผมแนะนำให้ใช้ comp ที่มีตัว Anemo ที่ดูดได้มาเลยนะครับส่วนตัวซีซินเมดกับตัวมิโลไมเดนนะครับถ้าเรารีบตีมันครับเราสามารถซีซีมันได้นะหรือไม่ก็ใช้ freeze comp freeze ไปเลยนะครับได้เหมือนกันตัวซีซินเมดนะครับถ้ามันสร้างเกาะมาให้เราจัดการที่แมลงวันถ้าจัดการได้เกาะมันก็จะหายไป ส่วนถ้าจับของมิโลไมเดนรวมถึงออร่ากรงเล็บน้ำแข็งนะครับเราสามารถใช้ตัวที่ warp ได้ในการหนีออกมาได้นะครับเช่นพวกโรซาเลียโมนาอายากะหรือไม่ก็เอาคาซึฮะเวนติบินออกมาได้เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือออร่าน้ำของมิโลไมเดนนะครับมันจะสร้างฟองมาถ้าเราใช้ตัว Anemo มันจะดูดได้นะสรุปรวมๆแล้วของห้องนี้ก็คือการที่คุณสามารถรวมทุกตัวให้มาอยู่ด้วยกันและใช้ damage AOE ในการจัดการนั่นเอง มาถึงห้องเจ้าปัญหาของเวอร์ชัน2.2 นะครับ ก็คือห้อง 3 ชั้น 12 นะครับ ครึ่งแรกจะเริ่มต้นด้วย Ruin Hunter พร้อมกับ Ruin Destroyer 2 ตัว ผมเรียก Ruin Destroyer ง่ายๆว่าตัวงูแล้วกันนะครับแต่นี้ผมแนะนำให้ถอยลงมาหลังห้องเลย เพื่อล่อให้ศัตรูทั้งหมดมาอยู่หลังห้องรวมกันนะครับ แต่ตอนถอยมาอย่าถอยไปจนถึงตรงบันไดนะครับ ถ้าถอยจนถึงบันได Ruin Hunter จะบินขึ้นนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันบินขึ้นก็อย่าถอยเยอะเกินไปนะครับพอทุกตัวมารวมกันแล้วนะครับ ก็เล็งที่ Ruin Hunter นะครับ เพราะว่า Ruin Hunter จะ damage หนักมาก หรือไม่ก็ถ้าใช้ freeze comp ก็ freeze ไปทั้งหมดเลย 3 ตัวเลย ส่วนตัวงูมันจะตายจาก damage AOE รอบๆ ตอนที่เราตี Ruin Hunter อยู่แล้วแต่การ wave นี้เสร็จ wave ที่ 2 ก็จะเกิดตรงที่เรายืนอยู่พอดีเลย ก็คือเป็น Ruin Hunter ตัวหนึ่งที่มีออร่าด้วยนะครับ แล้วก็ Ruin Cruiser 2 ตัว ผมขอเรียกง่ายว่าตัวพัดลมแล้วกันนะครับ wave นี้ให้เราตีตัวพัดลมก่อนครับ เพื่อให้มัน dash ถอยหลังออกไป พอตัวหนึ่งถอยไปแล้วก็ไปโฟกัสอีกตัวหนึ่งให้มันถอยไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับ พอทั้งสองตัวอยู่ด้วยกันก็ burst ได้เลยครับ เดี๋ยวตัว Ruin Guard ก็จะเดินมาหาเราเอง ตัวออร่าของ Ruin Guard ก็จะเป็นคลื่นออกมาโจมตีใส่เรานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลบออกมานะครับการ3ตัวนี้เสร็จก็เรียบร้อยสำหรับครึ่งแรกของห้อง 3 นะครับ
ここより寂滅の時や裁きのいかこの剣は。
อย่าเพิ่งกด ulti อย่าเพิ่งกด ulti ในส่วนของครึ่งหลังนะครับ wave แรกจะเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราเจอเลยก็คือ Ruin Guard พร้อมกับ Rune พัดลม 2 ตัว แต่คราวนี้ Ruin Guard จะไม่มีออร่าแล้วก็ตัวพัดลมจะเกิดค่อนข้างห่างกัน ผมแนะนำให้เป็นโฟกัสที่พัดลมตัวใดตัวหนึ่งให้ตายไปก่อนเลยครับ เดี๋ยว Ruin Guard ก็จะมาหาเราใกล้ๆเอง แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ตัวพัดลมทั้ง2ตัวถอยลงมารวมกันเหมือนรอบที่แล้วก็ดีนะครับจัดการ 3 ตัวนี้เสร็จให้รีบไปหลังห้องนะครับเพราะ wave ที่ 2 จะเกิดตรงนั้นเลย ตัวที่ wave ที่2นะครับจะเป็น Ruin Grader ที่มีออร่าเหมือน Ruin Guard ครึ่งแรกนะครับ แล้วก็มี Ruin Defender เรียกง่ายๆว่าตัวปูแล้วกันนะครับ มี 2 ตัว อันนี้เน้นตีหนักๆที่ Ruin Grader เลย เพราะว่า Ruin Grader เนี่ยเลือดเยอะมาก ส่วนตัวปูระหว่างที่เราโจมตี Ruin Grader ครับก็จะโดนลูกหลงไปด้วยตอนจัดการ Ruin Grader เสร็จแล้ว พวกนี้ก็จะเกือบตายหรือไม่ก็ตายพอดี แต่ก็ระวังพวกนี้ตอนต่อสู้กับ Ruin Grader นะครับมันจะกระโดดใส่คุณนะครับวิธีการต่อสู้กับ Ruin Grader ที่ผมแนะนำครับคือคุณเข้าไปประชิดตัวกับมันเลย เพื่อไม่ให้มันใช้ท่าวิ่งชนนะครับถ้ามันใช้ท่าวิ่งชนเนี่ยเราจะเสียเวลาไปเยอะมากส่วนท่าอื่นก็จะคล้าย Ruin Guard นั่นแหละครับวิธีหลบก็คือหลบออกมาได้ข้างๆ ก็จะไม่โดน damage อะไรแล้ว จุดอ่อนของ Ruin Grader ครับจะอยู่ที่ขาทั้งสองข้าง โดยที่มันจะเปิดขึ้นหลังจากที่มันโจมตีเท่านั้น การโจมตีระยะประชิดก็สามารถโจมตีจุดอ่อนนี้ได้นะครับพอโจมตีจุดอ่อนทั้งสองข้างได้แล้ว Ruin Grader จะนั่งลงครับแล้วจะยิงแค่เลเซอร์อย่างเดียววิธีหลบก็เหมือนเดิมครับก็คือให้ไปด้านข้างมันก็จะหยุดยิงแล้วครับหรือคุณจะใช้การโจมตีที่ลูกตาเพื่อหยุดการทำงานของมันเลยก็ได้ครับพอจัดการ3ตัวนี้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Abyss รอบนี้ดีใจด้วยครับ เย้
師匠の技を食らいなさい。いざ勝負。
Grader ล่วงไปแล้ว เหลือไอ้เต่าสองตัวเนี่ย
風の神よ、我らを導きたまえ。
ตายไปซะเรียบร้อย โอเคครับต่อไปก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวละครผมใช้ artifact อะไรบ้างมาชมกันเลยครับ Eula นะครับ แต่ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Rosaria แต่ตามนี้ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Raiden แต่ตามนี้ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Jean Stat อาวุธ artifact ไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Sucrose Stat อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Anemo MC Stat อาวุธ artifact ไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Xingqiu แต่ตามนี้ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Bennett อาวุธ artifact ไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Xiangling Status อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent Diona ตามนี้ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนกนาฬิกาถ้วยหมวก Constellation Talent ส่วนนี้ก็จะเป็นบาบ้าที่ผมใช้ในชั้น 11 นะครับ แต่ อาวุธ artifact ดอกไม้ขนนก นาฬิกา ถ้วย หมวก Constellation Talent จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Abyss เวอร์ชัน2.2 เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับผมว่ารอบเนี้ยมันยากขึ้นกว่ารอบที่แล้วมากเลยนะครับ นอกจากเรื่องการทำ rotation ให้ถูกต้องและการจัดทีมแล้วอ่ะยังต้องมีการจัดตำแหน่งของศัตรูให้มาอยู่รวมกัน รวมไปถึงยังมีการ RNG นิดๆหน่อยๆอีก รวมๆแล้วเลยทำให้ Abyss รอบนี้ยากขึ้นไปเยอะเลย แต่ยังไงก็เป็น Abyss ที่คุณทำได้อยู่นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้ามีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมช่วยอะไรทิ้งคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้นะครับช่วงนี้ผมกำลังฝึกครูเต่าของผมอยู่ในไลฟ์สดผ่าน Twitch นะครับถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ขึ้นหน้าจอแล้วก็ทางใต้ล่างคลิปนี้ครับกด follow รอไว้ได้เลยเดี๋ยววันจันทร์ตอน3ทุ่มเราก็เอาครูเต่ามาลง Abyss กันนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือในไลฟ์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย